สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้ Yaisom มาตากข้าวเนาะ แต่กสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งในสระใหญ่ Yaisom เนาะ สระอันนี้ก็คือพื้นที่ในการจกเมื่อปีที่แล้ว3ไร่พี่น้อง ในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ แบบบ่ได้ตั้งใจเนาะ แต่ก่อนเพราะว่าสิได้โคกหนองนาโมเดลพี่น้อง แต่ทีนี้ก็เปลี่ยนแบบบ่ได้ตั้งใจก็ว่าแม่น ไหนๆก็ได้แล้วก็เลยเอาเสียพี่น้องเลย กล้วยหอมทองก็ออกเครือเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้5-6เครือแล้ว ที่ปลูกใหม่ในหน้าแล้งนะคะ กล้วยหอมทอง ฝนบ่ตกพี่น้องแห้งแล้ง กล้วยแห้งแล้ง อันนี้ก็บ่เห็นจนเน่าพี่น้องเอ้ยสุก ลงตาบ่เห็น กล้วยน้ำว้าอันนี้นะ โอ้หล่นกอง นกหนูกินพี่น้องปล่อยไป อันใดบ่เห็นกันเนาะ อันนี้คือมะขามยักษ์พี่น้อง ทั้งเบิดเหลือประมาณ10ต้น แจก20นะในโครงการเขา แจก20เหลือ10เหลือ10ต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ มะขามเปรี้ยวยักษ์พี่น้อง ต้นที่11โดนเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> หญ้ากับต้นมะขาม จักอันใดเป็นอันใดนะ พื้นที่ว่างก็ยังหลายพี่น้อง รอทำการเกษตรอยู่ สำหรับวัยรุ่นต่อไปเนาะ รุ่นลูกรุ่นหลานไปหมู่หั้นแหละพี่น้อง อันนี้ Yaisom ถ่ายอยู่เทิงคูสะพี่น้อง สวนกะโล่งๆตอนนี้แห้งแล้งพี่น้องเลย ส่วนสวนมะพร้าวกับพื้นที่4ไร่พี่น้อง พื้นที่4ไร่ รวมทั้งหมด19ไร่กว่าๆพี่น้อง พื้นที่ ปีนี้พอแต่ได้กิน บ่พอได้ขาย มีแต่หญ้า บ่ได้ข้าว โอ้ย สมัครคัก <laughs> ก่อนกลับกะ เฮาก็ดึงแง้งเนาะ ส้นนั่นส้นนี่นี่ ต้อมเข้ามา ให้พอดีกับ ผ้ายางคลุมนะพี่น้องเราต้องเก็บเมี้ยนให้เรียบร้อย เบิ่งก้อนขี้ฝุ่นกับพวก เต็มนึง จักสิตกมาตอนใดเนาะป้องกันไว้ก่อนนะคะ หอมเข่าหอมเข่าเราก็ดึงเข้าไปเรื่อยๆ ตรงในนาเราก็เอาคาด กวาดเข้ามา นี่ก็คือวิถีชีวิตบ้านๆพี่น้องเอ้ยอยู่ในสวนนี่แหละ ทำนาเนาะทำสวนทำนาแบบนี้ เราก็เห็นแบบนี้เอาผ้ายางคลุมพี่น้องทีนี้